โรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามศึกษาสภาพแวดล้อมป่าชายเลนในบริเวณอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาพร้อมทั้งปลูกฝังให้นักเรียนช่วยกันอนุรักษ์ป่าชายเลน เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทำกิจกรรมศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนบริเวณอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงา นายวัฒนาจินดาพลรองผู้อำนวยการโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนกล่าวว่าโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนกำหนดให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามปฏิบัติกิจกรรมเสริมประสบการณ์วิชาการในช่วงที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สี่ปีที่ห้าและปีที่หกสอบกลางภาคของภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเรียนในหลักสูตรเก่าจึงไม่ต้องสอบกลางภาค โดยทางโรงเรียนได้กำหนดกิจกรรมให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามปฏิบัติจำนวนสี่กิจกรรมคือกิจกรรมชมภาพยนตร์ในห้องมัลติมีเดียเพื่อบันทึกสาระสำคัญของภาพยนตร์กิจกรรมปฏิบัติธรรมณสำนักสงฆ์ถ้ำผาผึ้งตำบลถ้ำน้ำผุดอำเภอเมืองพังงากิจกรรมศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนบริเวณอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงากิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติถลางและพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำภูเก็ตซึ่งกิจกรรมศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนบริเวณอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาเป็นกิจกรรมแรกที่เริ่มดำเนินการเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ระบบนิเวศของป่าชายเลนโดยมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานเป็นวิทยากรให้ความรู้พร้อมทั้งปลูกฝังให้นักเรียนช่วยกันอนุรักษ์ป่าชายเลน
ได้จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามของโรงเรียนนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม เป็นช่วงที่นักเรียนสอบระหว่างภาคเรียน แต่นักเรียนม สาม นั้นเป็นนักเรียนที่เรียนหลักสูตรเก่า จึงไม่มีการสอบกลางภาคโรงเรียนเลยจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนชั้นม สาม จำนวน สี่ กิจกรรม กิจกรรมแรกคือกิจกรรมที่มาศึกษาป่าชายเลน ซึ่งขณะนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นกิจกรรมที่เด็กมาศึกษาป่าชายเลน กิจกรรมที่สองก็เป็นกิจกรรมพานักเรียนไปปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำผึ้ง กิจกรรมที่สามเป็นกิจกรรมนำนักเรียนไปทัศนศึกษาที่จังหวัดภูเก็ต และกิจกรรมที่สี่คือกิจกรรมให้กับนักเรียนได้ทำกิจกรรมอยู่ที่โรงเรียนการชมภาพยนตร์ทางประวัติศาสตร์ต่างๆ ทั้งสี่กิจกรรมนั้นจะหมุนเวียนให้กับนักเรียนทั้งหมดในชั้นม สาม ทั้งหมดทุกห้องนะครับ โดยหมุนเวียนกันกิจกรรมกลุ่มกลุ่มละสองห้องสลับกันสี่กลุ่ม เป็นกิจกรรมฐานคล้ายๆกับกิจกรรมลูกเสือนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เด็กนักเรียนนี้ได้ศึกษาได้รับประสบการณ์และมีประโยชน์สำหรับเด็กนะครับ